สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับ ผมมีคำถามจะมาถามพี่น้อง FC นะครับ ด้วยความข้องใจนะครับ เรื่องไล่ระบบไฟให้ไฟมาให้รถติดนี่ผมบ่ซีเรียส แต่ว่าผมคาใจอยู่ตำแหน่งหนึ่งจุดหนึ่งของระบบไฟ Ryuka หรือว่า Ryuka คันนี้นะครับ พี่น้อง FC อ่ะ เบิ่งนะครับ เบิ่งต้นทางเบิ่งปลายทางไปนำกันนะครับ แล้วเฮามาสรุปกันนะครับว่าทำไมนะครับเขาถึงออกแบบมาแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ สายไฟนะครับขึ้นจากมัดไฟนะครับ สายไฟขึ้นจากมัดไฟหรือว่าขึ้นจากฟินคอยล์นะครับ จะเป็นสายสีน้ำเงินขาวนะครับ น้ำเงินขาวตรงนี้นะครับ ที่พี่น้อง FC ได้เห็นนะ น้ำเงินขาวตรงนี้นะครับ มันขึ้นมา ขึ้นมาตามนี้นะ มาถึงแยกตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่มาถึงตรงนี้ แยกมาที่กล่อง CDI นะครับ มันแยกว่ากล่อง CDI ก่อนนะครับ แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งนี่เพิ่นขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับ ส่วนสายสีเหลืองนี่ไปที่สวิตช์ run off นะครับ มาจากสวิตช์ run off นั่นแหละนะครับ สงสัยนะครับ ผมมีคำถาม ผมสงสัยว่าสายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ วิ่งมาที่สวิตช์แฮนด์ตรงนี้นะครับ วิ่งมาที่สวิตช์แฮนด์ตรงนี้ นี่นี่นี่สวิตช์ตรงกลางนี่นะครับ เห็นว่าสีน้ำเงินน่ะอยู่ข้างล่างน่ะนะครับ เห็นว่าน้ำเงินขาวน่ะนะครับ ซึ่งนะครับสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟเรือนไมล์นะครับ เป็นสวิตช์ไฟเรือนไมล์นะครับพี่น้อง FC นะนี่นะครับ มันมีสัญลักษณ์อยู่สัญลักษณ์ไฟนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ตรงนี้ ไฟเรือนไมล์จะติดนะครับ พี่น้อง FC ทีนี้ผมมีคำถามถามนะครับ พี่น้อง FC ว่าสวิตช์ไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นสายมันเป็นไฟ DC นะครับ มันเป็นไฟ DC เข้ามานะครับ นี่เป็นไฟ DC เข้ามาแล้ว เอามาบวกกันกับ pusher นะครับ ไฟ DC มาบวกกันกับ pusher pusher เป็นไฟ AC นะครับ เขาเอามาบวกกันเพื่ออย่างนะครับ เขาใช้ไฟนะครับ DC มาช่วย pusher หรอนะครับ อันนี้คือคำถามจะถามพี่น้อง FC ใครมีคำตอบใครมีข้อมูลนะครับเว้าให้ผมฟังนำแน่นะครับ บอกเล่าสู่กันฟังบ้าง เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก และก็ผมถามอาจารย์ช่างหลาย ๆ ท่าน ก็พูดเหมือนกันทั้งหมดก็คือโดยปกติ pusher ขึ้นมานะครับ pusher ขึ้นมาจากฟินคอยล์มันจะมาที่กล่องเลยนะครับมันจะไม่ไปที่อื่นที่ใดนะครับ แต่ในเคสนี้มันขึ้นไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับ ไปบวกกันกับไฟ DC นะครับหมายความว่าจังใดนะครับ หรือเขาเอาไฟ DC มาเพิ่มให้กับ วงจรพัชเชอร์หรอ นะครับ นี่แหละนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่ว่าเราวัดไฟเนี่ยไฟมันต่อเนื่อง เชื่อมต่อถึงกันทุกเส้นทุกสายนะครับ วัดหน้ากล้องที่สายไฟทุกเส้นต่อถึงกันหมดเลยนะครับบ่ต่ออย่างไดมันไปบวกกับไฟ มันไปบวกกันกับไฟไอ้ DC ไฟ DC มันก็ต้องไปลงกาวนะครับ วัดจังไดไฟมันก็เชื่อมโยงกันทุกเส้น นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ใครมีคำตอบนะครับ ใครมีข้อมูลนะครับเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ